สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนค่ะ มาดูว่าอนาคตความรัก อันใกล้นี้นะคะ เร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ กับทุกๆคนค่ะ เรามาดูกัน ขออนาคตความรักของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อนาคตความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Love Unconditional Love ค่ะ แล้วก็ Talking นะ อนาคตความรักอันใกล้นี้ คุณจะได้ พบเจอกับเรื่องอะไรนะ Teddy Bear Picture ทุกคน ใครบางคน not today ต้องมีบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ มี ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น upset นะคะ still upset ก็คือ ความ ไม่เข้าใจ ความนอยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่ใช่วันนี้หรือตอนนี้ ใครบางคนคิดถึงคุณ Look at picture missing you make new memories นะคะ บางท่านในที่นี้มีใครบางคนที่คุณและเขามีพลังงานของการได้ เพิ่งรู้จักกันและกันได้ ไม่นานหรือมีบางสิ่งที่แบบ น้อยๆกันเกิดขึ้นนะคะ หรือเคยมีรูปถ่ายด้วยกันแล้ว นั่นก็คือ คิดถึงกันนะ คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ แล้วเขาก็ดูรูปคุณ ระหว่างคุณและเขา แล้วก็สนใจในตัวตนของคุณมาก เรียกได้ว่า เป็นความรักที่ทำให้รู้สึกว่าตกหลุมรักครั้งแรก และอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ เป็นความรักความสัมพันธ์แบบความทรงจำครั้งใหม่ของความสัมพันธ์นำไปสู่ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตนำไปสู่ความรักนิรันดร์ รักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่เข้าใจระหว่างกันและกัน รักที่ผลัดกันที่จะรับ ผลัดกันที่จะให้ ผลัดกันที่จะเข้าใจ ปกป้องหรือว่าใส่ใจอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ มันสื่อในเรื่องแบบนั้น มีใครต้องการโทรหาคุณ ติดต่อคุณ ส่งข้อความหาคุณ คุยกับคุณให้มากขึ้น อยากเรียนรู้รู้จักตัวตนธรรมชาติของคุณทุก สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ให้มากขึ้นทุกทิศทุกทางนั่นเองนะคะ ใครบางคนกำลังที่จะเหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์เป็นความโรแมนติก flirt นะคะ แล้วก็ต้องการออกเดทกับคุณนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าคนโสดนี่ก็หมายถึงพลังงานของรักที่ไม่มีเงื่อนไข ที่กำลังจะเข้าเข้ามาให้คนโสดได้ รู้จักแล้วก็เรียนรู้และทำให้ความรัก ครั้งนี้สะท้อนถึงคำว่า positive mindset นะคะ gratitude ความการได้รับพร การขอบคุณ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นทัศนคติบางอย่างนะคะ แง่หนึ่งของความสัมพันธ์ นั่นคือความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เลย สะท้อนถึง การได้ เหมือนเป็นแรงดึงดูดนะคะ เหมือนเป็นพลังงานของอะไรที่ที่มากกว่าในอดีตที่ผ่านมามากกว่าในปัจจุบันนะ positive mindset ทุกคนน่าจะเข้าใจกับสิ่งที่ที่งดงามได้ทั้งเป็นผู้ให้ผู้ ผู้ เป็นทั้งคนที่ให้คนทั้งเป็นผู้รับ ผู้ ดูแลเอาใจใส่หรือว่าการที่จะได้พบเจอกับใครที่เขามีพลังงานที่สะท้อนให้เราได้เห็นความคิดที่แตกต่าง มุมมองที่แตกต่าง เป็นผู้นำ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ เอ่อ มีความคิด หรือทัศนคติที่แตกต่างนะคะ จากคนที่เคยเจอนั่นหมายถึงเขามีความ โตเป็นผู้ใหญ่ มีทั้งแง่มุมที่ที่คุณรู้สึกว่าคาดไม่ถึงเลยที่จะได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนั้น Manifest นะคะ Gratitude King Queen of Swords ค่ะ เพราะว่าคนนี้ฉลาด โอ้โห เห็นไหมคะ พูดไปว่า King of Swords แล้วก็แต่ขึ้นมาเป็น Queen of Swords แล้วก็ไพ่เด้งออกมาอีกครั้ง คือคุณกำลังได้เจอกับใครที่แบบ เหมือนกันมาก ตรงไปตรงมาในหัวใจของกันและกัน ชัดเจนระหว่างกันและกัน สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของการได้พบเจอกับใครบางคนที่ตกหลุมรักนะคะ ระหว่างกันและกัน มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ทัศนคติวิสัยทัศน์มุมมอง ความมีเสน่ห์ ความเท่ ความสวย ความเซ็กซี่ บุคลิกภาพ ความเนี้ยบ สำอาง สะอาดสะอ้าน หรือความเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ ดุแล้วก็จริงจัง ชัดเจนในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ หรือว่าระดับผู้นำขึ้นไป โห สวยงามมากๆเลยนะคะ มีปรัชญา ฉลาด วิสัยทัศน์ จิตวิทยา เหตุและผลสูงมาก เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ ดุ จริงจัง จริงใจ นะคะ ชอบความท้าทาย แล้วก็มีเหตุผลสูง เป็นคนที่ ใช้เหตุและผลเป็นหลักการ มีหลักการ มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง คุณกำลังเจอใครที่ โห แบบว่ามัน มันเหมือนกับว่าเหมือนกันนะคะ ตรงหัวใจตรงกัน การสื่อสาร การคุย การเจรจาที่อาจจะมีบางสิ่งที่ทำให้คนทั้งสองคนมีความรู้สึกถึง ความต่างแต่มีความเหมือนบางอย่างในการพูดคุยหรือว่าการสนทนามันอาจจะไม่ได้ smooth ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ทำให้แบบต้อง เพราะเขาฉลาด คุณก็ฉลาด คุณเก่งเขาก็เก่ง มากๆเลยนะคะ Judgment Seven of Pentacles แล้วก็ The Hierophant บางท่านในที่นี้ใครบางคนต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็มองความสัมพันธ์กับคุณในระยะยาวมาก นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบจริงจัง แต่งงานสร้างครอบครัว พัฒนาความสัมพันธ์ และก็ทำความสัมพันธ์ให้ให้แตกต่างจากอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าอะไรก่อนอันนี้ที่คุณและเขาเจอเรื่องของอะไรก็ตาม แต่มันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมนะคะ จะไม่เหมือนอะไรที่ผ่านมา เพราะว่าคนทั้งคู่จะมีพลังงานของการที่เข้าถึงพลังงานบางอย่างที่มีความลึกซึ้งโรแมนติก โรแมนต์ในความรักความสัมพันธ์ นั่นก็คือความตรงไปตรงมา แล้วก็ความเด็ดขาดชัดเจนที่จะเปลี่ยนอะไรบางอย่างเป็นความโรแมนติกของในระดับ step ต่อไปของความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนกำลังที่จะเดินทางมานะคะ เปิดใจพูดคุยสานความสัมพันธ์ แบบผู้ใหญ่ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปจนถึงการแต่งงานขยับสถานะจริงๆ แบบสร้างครอบครัวหรือเป็นความรักที่เหมือนกับ คุณอาจจะรู้สึกถึงคำอธิษฐานหรือคำขอนะคะ สิ่งใดที่ได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนี้นะคะทุกคน เหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ เป็นตัวของตัวเองสูงมาก นะคะ เรียกได้ว่าเป็น คนที่ มีโลกส่วนตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูง เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ดูทิฐิ ดูตัดคือตัดจบคือจบ ดูมี เชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ทั้งความเฉลียว ทั้งความฉลาดนะคะ แล้วทำให้ เขา คือคุณเป็นยังไง เขาเป็นมากกว่านั้นนะคะ เขาเป็นมากกว่านั้น โดยที่แบบคุณอาจจะคาดไม่ถึง เดาไม่ถึงเลยทีเดียว เพราะว่าด้วยความเป็น King and Queen of Swords นะคะ ที่มีความ เด็ดเดี่ยวเหมือนกันทั้งคู่ แต่ อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์จะทำให้คนทั้งสองคนได้ ได้พบเจอเรื่องราว ความสัมพันธ์ที่มี ของการเหมือน balance ปรับยกระดับความสัมพันธ์ไปสู่ทิศทางของ เหตุผล มุมมอง การแลกเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์ แลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นเหมือนความรักครั้งนี้ยกระดับความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยได้พบเจอมาก่อนตั้งแต่ใบแรกนะคะ Affection and Attraction คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขาเท่มากนะคะ ดู เจ้าสำอาง สะอาดสะอ้าน ดูเท่ ดูหล่อ ดูสวย หรือว่าดูเซ็กซี่ มีความเป็นคนที่ เอ่อ ทะมัดทะแมง หรือโฉบเฉี่ยว สง่างาม โดดเด่น มีเอกลักษณ์มาก ตกหลุมรักแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลย แล้วบางท่านที่ได้เจอเขาแล้ว เหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้แค่หยุดหรือเบรกอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะขยับสเต็ปต่อไป เพราะใครบางคนเขากำลังที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นความทรงจำครั้งใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นให้ยาวๆ เหมือนกับว่ามองความสัมพันธ์แบบ ให้นานมากขึ้น เพื่อที่จะ ทำบางอย่างให้มันเกิดความสัมพันธ์แบบ ที่ ชัดเจนและก็ใช่จริงๆนะคะ ขอพลังงานความสัมพันธ์ความรักของ Romance Angel สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆคน Heart to Heart Conversation นะคะ Free yourself Love yourself first สวยงามมากๆเลย King and Queen of Swords คนที่มีหัวใจตรงกัน สื่อสารกันด้วยหัวใจ นี่คือ King and Queen of Swords คนที่สื่อสารรู้ใจถึงกันและกัน คุณและเขาเป็นคนที่จิตใจดีทั้งคู่ คุณและเขาสื่อสารกันเข้าใจ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ถ้าเจอกันแล้วมันอาจจะมีบางสิ่งที่แบบ ไม่เข้าใจกัน นะคะ ด้วย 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 ด้วยการกระทำ ด้วยคำพูดอะไรบางอย่างที่มันหักเหเบี่ยงเบนนะคะ เพราะฉะนั้น heart to heart conversation ใช้หัวใจความรู้สึกของคุณที่จะสื่อสารและเข้าใจเขา อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มองภาพบางอย่างที่ยาวๆไกลๆ กลับมา control ตัวเอง ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ Love yourself รักตัวเองก่อน แล้วคุณจะ เห็นพลังงานดึงดูดของความรักที่เขากำลังเข้ามาหาคุณ เพราะว่า The Magician คุณกำลังเจอใครที่เขาฉลาดปราดเปรื่องนะคะ มีเหตุผลสูงมากและอดทนสูงมาก ตรงๆ แข็งๆ มีความชัดเจนตัวเอง แต่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่าย Codependency Let go of control issue ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามนะคะ กลับมา control ตัวเอง ปล่อยอิสรภาพพลังงานของคุณ แล้วคุณ เพราะว่าคุณดึงดูดความโรแมนติกเข้ามา ไม่ต้องพยายามอะไรเลย ไม่ต้องฝืนอะไรเลยนะคะ คิดบวกไว้ positive thinking ในเรื่องราวของความรัก และนี่คือ Flexter ความรักของคุณสะท้อนในเรื่องของพลังงานของ spiritual นั่นหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้จิตวิญญาณของคนที่กำลังได้เดินหน้าไปสู่การได้ถูกเอฟเฟกต์พลังงานของจิตวิญญาณในการตื่นรู้การเติบโตด้านจิตวิญญาณ พลังงานของความรักนิรันดร์ไม่มีเงื่อนไขที่สะท้อนในเรื่องของจิตวิญญาณของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังคุยกับใครอยู่ก็ระวังมิจฉาชีพนะคะ ทุกคนใจเย็นนะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ